สวัสดีครับ ผมเปิมจากช่อง POLYPIG นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra ครับผม แต่วันนี้นะครับผมจะไม่ได้มาพูดถึงการรีวิวสเปคนู่นนี่นั่นความเร็วแรงลื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หลายๆช่องก็ทำไปแล้วนะครับ พี่ๆเหล่านั้นเนี่ยเขาพูดไว้ดีมาก ไปดูช่องเหล่านั้นก็ได้นะครับผม แต่วันนี้ผมจะมารีวิวสิ่งหนึ่งที่คนพูดถึงกันน้อยครับผมหรือว่าพูดถึงก็ไม่ได้เยอะมากก็คือเรื่องของกล้องครับ บอกเลยว่ากล้องรุ่นเนี่ยดีจริงๆ ผมชอบมาก ชอบกว่า เอส ยี่สิบสี่ Ultra อีก เป็นยังไงไปดูกันฮะ กล้องของ Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra นะครับ หลายๆคนจะบอกว่าเขาไม่ได้อัปเกรดอะไรมามากมายนี่ ซึ่งมันก็จริงนิดหน่อยครับผม อย่างแรกเลยคือเซ็นเซอร์หลักเนี่ยเขาเหมือนเดิม ก็คืออยู่ที่ สองร้อย ล้านพิกเซลนะครับ เป็นเซ็นเซอร์เดิมเลยนะฮะ IOCELL เอช พี ทู นะครับผมก็คือเป็นเซ็นเซอร์ของ Samsung นี่แหละ รูรับแสงนะครับอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ขนาดพิกเซลอยู่ที่ หนึ่ง ไมครอนนะครับ แล้วก็ขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่ หนึ่งทับหนึ่งต่อ หนึ่งจุดสาม นะครับผม ส่วนจุดที่อัปเกรดมาจริงๆเลยก็คือเรื่องของเลนส์ Ultra Wide นะครับ เลนส์ Ultra Wide ของรุ่นนี้นะครับ จะอัพความละเอียดมาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ ใช้เป็นเซ็นเซอร์ Samsung เจ เอ็น สาม นะฮะ รูรับแสงนะครับอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเก้า นะครับผม แล้วก็ขนาดไมครอนอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ส่วนขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่ หนึ่งต่อ สองจุดสี่ นะครับผม ซึ่งขนาดของเซ็นเซอร์เลนส์ Ultra Wide เนี่ยใกล้เคียงกับ iPhone สิบหก Pro Max เลย ฉะนั้นผมมองว่าอันเนี้ยเรื่องของ Quality เนี่ยใกล้เคียงกันแล้วกับ สิบหก Pro Max แต่ต้องวัดกันที่ซอฟต์แวร์และว่าประมวลผลภาพออกมาดีแค่ไหน ซึ่งผมบอกเลยว่าผมชอบของ Galaxy เอส ยี่สิบห้า มากกว่า ส่วนเซนเซอร์ Periscope นะครับ ตัวซูมระยะไกลเนี่ย ก็ยังเป็นตัวเดิมครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดห้าสี่ นะครับผมขนาด f-stop อยู่ที่ สามจุดสี่ นะฮะ ศูนย์จุดเจ็ด ไมครอนครับ ขนาดพิกเซล แล้วก็ขนาดเซนเซอร์อยู่ที่ หนึ่งต่อ สองจุดห้าสอง นะฮะ ตัวเดิมเลย เซนเซอร์ telephoto ปกติก็ตัวเดิมนะครับผมเป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดห้าสี่ ความละเอียด สิบ ล้านพิกเซลนะครับผม f-stop อยู่ที่ สองจุดสี่ ขนาดพิกเซลเนี่ยใหญ่หน่อยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ไมครอนเลยนะฮะ ส่วนขนาดเซนเซอร์อยู่ที่ หนึ่งต่อ สามจุดห้าสอง นะครับ ก็คือเน้นในการช่วยถ่ายช่วยวัดระยะ ช่วยในการเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมเวลาที่เรากดถ่าย telephoto นะครับผม ซึ่งหลายๆคนก็จะมองว่ากล้อง telephoto ระยะปกติของ เอส ยี่สิบห้า Ultra เนี่ยมันดูแบบน้อยๆ แปลกๆ จริงๆเนี่ยมันใช้แค่เหมือนแบบวัดระยะจัด compose นะครับให้ได้ภาพประมาณนึง แล้วเอาพิกเซล เอาแสงเอาสีจากเลนส์หลัก สองร้อย ล้านพิกเซล อันใหญ่โตอลังการเนี่ยมาประกอบให้ภาพเนี่ยมันชัดขึ้นนะครับผมอ่ะหน้าที่มันจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ ส่วนเลนส์ periscope เนี่ยเขาแบบชัดนำชาวบ้านเขาแล้วนะครับผม ทีนี้ครับกลับมาที่เลนส์ Ultra Wide ทำให้เลนส์ Ultra Wide เนี่ยก่อนหน้านี้ที่เรามองว่าเป็นแค่เลนส์เสริม ตอนนี้มันกลายเป็นเลนส์หลักแล้วนะครับผมก็คือเท่ากับเขามีกล้องหลัก สาม ตัว ก็คือเลนส์หลักธรรมดา เลนส์หลัก Ultra Wide แล้วก็เลนส์หลักที่เป็น Periscope นะครับผม ทีนี้ครับเลนส์ Ultra Wide ทำได้ดีแค่ไหน ผมมองว่าด้วยความที่ซอฟต์แวร์ของ Samsung อะครับเขาเก่งอยู่แล้วนะฮะทำให้เมื่อบวกกับเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ขึ้นเนี่ย ผมมองว่าถ่ายสวยกว่าเดิมมากนะครับ ดูปรับแต่งน้อยลง คือปกติเนี่ยเลนส์ Ultra Wide ของ Samsung เนี่ยนะครับ เราจะรู้สึกว่าแบบมันคอมพิวเตอร์จังนะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่ารุ่นก่อนๆเนี่ยเซนเซอร์เขาเล็กนะครับผม และพอมาเป็นเซนเซอร์ในรุ่นเนี่ย รุ่น Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra เนี่ยมีการขยายให้มันใหญ่ขึ้น ทำให้การถ่ายต่างๆที่เป็นเลนส์ Ultra Wide เนี่ยมันได้รายละเอียดที่มากขึ้นนะครับ เก็บแสงเก็บสีได้มากขึ้น อย่างรูปที่ผมดูอยู่ตอนเนี้ยถ่ายคุณแฟนนะครับที่หน้าห้าง ซึ่งก็เป็นการถ่าย Night Mode นะฮะ ตัวเนี้ยคือให้สีสันและรายละเอียดที่ดีมากๆนะครับผม แต่มันก็มีข้อสังเกตอยู่ คือด้วยความที่เป็นเลนส์ Ultra Wide ที่เอ่อตัวไมครอนพิกเซลเนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะ คือผมรู้สึกว่าถ้าเกิด ห้าสิบ ล้าน แล้วให้ขนาดพิกเซลเท่ากับเลนส์หลักอะไรเงี้ยสักแบบหนึ่งไมครอนอะไรเงี้ย เออ น่าจะให้สีสันที่เป็นธรรมชาติมากกว่านี้ คือถ้าเกิดเราซูมเข้าไปดูตรงแถวๆที่เป็นไฟที่มันตกที่พื้นตรงเนี้ย จะเห็นว่ามันเป็นปื้นเป็นไฮไลท์อะไรเงี้ยขึ้นมาแบบชัดมากนะฮะ ตรงเนี้ยก็เป็นการแสดงให้เห็นเลยว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาซอฟต์แวร์มาใช้ในการปรับแต่งอยู่ประมาณนึง แต่ถามว่าโดยรวมแย่ขนาดนั้นไหม ไม่ครับผมไม่เลยนะฮะ คือเขาเน้นการปรับแต่งภาพให้มันสวยไปเลยนะครับผมไม่ได้แบบว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดอะไรขนาดนั้นนะฮะ แล้วความที่เขาให้รายละเอียดมา ห้าสิบ ล้านพิกเซล มันช่วยอะไร เดี๋ยวผมจะให้ดู ก็คือมันทำให้เวลาเราถ่าย ถ่ายอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราปรับไปที่เลนส์ Ultra Wide ปึ๊บ เราจะสามารถกดเลือกให้ถ่ายเป็น ห้าสิบ ล้าน แบบเต็มความละเอียดได้ แล้วเราจะถ่ายไฟล์ใหญ่ขนาดนี้ไปทำไม เอาไว้ทำอย่างนี้ฮะ อ่ะนี่ รูปนี้นะครับ ถ้าเกิดดูเนี่ย จะเห็นว่าขนาดไฟล์เนี่ยนะครับ ใหญ่ถึง สิบสอง เมกเลย แล้วก็จะเป็นการถ่ายเต็มนะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะฮะ หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ พิกเซล คูณ แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ พิกเซลนะครับผม ซึ่งรูปเต็มมันจะขนาดเท่านี้ นี่ จะเห็นว่าเวลาที่เราถ่ายให้ subject อยู่ตรงกลาง และขายาวเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเหลือเยอะมากเลย แต่พอเราถ่ายเป็นเต็มความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลอย่างเงี้ย ทำให้เราสามารถที่จะ crop ได้โดยที่ตัวรูปเนี่ยนะครับ ไม่เสียคุณภาพมากสักเท่าไหร่ ขายาว แปด เมตรเลย แล้วก็ยังได้ความละเอียดที่ดีอยู่นะครับผม นี่ ขายาว แปด เมตรจริงนะฮะ หรือหรือผมยกตัวอย่างสถานการณ์อื่นบ้าง ไม่ต้องขายาว แปด เมตรขนาดนั้น อ่ะ นี่ อันนี้ถ่ายก็เป็นเลนส์ Ultra Wide เหมือนกัน นี่ให้ดูปุ๊บ นี่นะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ซึ่งเทคนิคอันเนี้ยเป็นเทคนิคที่สาวๆ หลายๆคนเนี่ยเขาแอบใช้กันเพื่อให้ขาดูยาว ดูสูง นี่สัดส่วนมันจะกลับเป็นรูปปกติแล้ว ถ้าอันเนี้ยเราจะรู้สึกว่ามันกว้างไปนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยเป็นประโยชน์ของการใช้เลนส์ ultra wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลขนาดนี้นะครับ ต่อมาสิ่งที่อัปเกรดแล้วผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ถูกใจมาก แม้กระทั่งตัวผมเองที่ชอบถ่ายรูปนะครับผม แล้วก็เออไม่ชอบที่จะปรับแต่งอะไรมากมายนะครับ ไม่ชอบให้ เอ ไอ เข้ามายุ่งกับภาพถ่าย แต่ถ้าเป็น เอ ไอ ของ Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra เนี่ยผมยอมก็คืออย่างแรกเลยนะ AIbestface อันเนี้ยคือดีมาก สมมุติอ่านี่ อันนี้ผมถ่ายกับแฟนใช่ไหม แล้วอยู่ดีแฟนผมเขาหลับตา นี่แฟนผมเขาหลับตา จังหวะกระพริบตาเราเซลฟี่อย่างเงี้ย เรารอดแต่แฟนไม่รอด วิธีการก็คือปัดขึ้นครับ รอแป๊บหนึ่ง มันจะขึ้นตรงนี้เลย นี่เป็นคำสั่งขึ้นมาพิเศษเลยว่า Show Best Face นะครับ เรากดเข้าไป ปั๊บ อ่า เห็นไหมฮะ มันจะมีสี่เหลี่ยม mark ให้เราสองหน้าเลยก็คือ มีกี่คนมันจะ mark เท่านั้นนะครับผม เป็นอันนี้ไหม นี่ลืมตาแล้ว แล้วเราก็กด save เลยปุ๊บ save copy จากอันนี้เป็นน้องง่วงปุ๊บ นี่น้องหายง่วงแล้ว ลืมตาขึ้นมาหน่อยแล้วได้กินกาแฟแล้วนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยวิธีการถ่ายวิธีการใช้นะครับ อันนี้ต้องตรวจกันบ่อยๆเลย ผมรู้สึกว่ามันหลุดบ่อยมาก ก็คือต้องอยู่ในโหมด สิบสอง ล้านพิกเซลเท่านั้น อันเนี้ย ห้าสิบ ล้านพิกเซลที่ผมปรับไว้เมื่อกี้ มันไม่ขึ้น ผมต้องปรับกลับไปเป็น สิบสอง ล้านพิกเซล ปรับ อ่า นี่เห็นไหม เห็นด้านบนไหมซึดๆนี่เป็น สิบสอง ล้านพิกเซลแล้ว แล้วก็ถัดมาตรงนี้ เปิดด้วยครับ มันคือ motion photo คล้ายๆ live photo ของอีกค่ายหนึ่งอะฮะ นี่คือ motion photo สมมติอย่างนี้ ผมถ่ายเมื่อกี้เลย ปัดขึ้นปุ๊บ นี่เขาจะขึ้น AIbestface มาเลย ถ้าเกิดเราไม่ได้เปิด motion photo นะครับ มันก็จะใช้งานไม่ได้ และก็มีข้อสังเกตไหมฟีเจอร์นี้มีก็คือใน Portrait Mode จะใช้ไม่ได้ครับผม อ่ะ เนี่ย Portrait Mode ผมเปิด Portrait Mode ไม่ขึ้น motion photo ข้างบนไม่ให้ใช้นะครับผมเนี่ย ด้านบนเรียบเลย มีแค่เปิดแฟลชอันเดียวนะครับ เหมือนกันถ้าเกิดเรากลับไปดูรูป อย่างรูปนี้ผมถ่าย Portrait Mode คุณแฟน Portrait สวยเลย ตัดขอบตัดแสงกำลังดี แต่ตาปือ ปัดขึ้นป้าบ ไม่มี Best Face ให้เลือกนะครับผม อ่า จะมีแค่นี้ให้ใช้นะฮะ ซึ่งก็น่าเสียดายนะครับ และอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ขนาดนั้นว่ะ อย่างอันนี้เป็น group shot เป็นเพื่อนๆคุณแฟนผมไปงานแต่งกันถ่ายรูปกัน รู้สึกว่าอยากเลือกหน้าใหม่ อย่างเงี้ยแบบอยู่กันเป็นสิบเลยได้ไหมอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดปัดขึ้นปุ๊บ นี่ขึ้น AIbestface แล้วถามว่าใช้งานได้ไหม คิดฮะ คิดคิดคิด ไม่ได้นะครับ หน้าเยอะเกิน ก็ใช้ไม่ได้นะครับ ผมว่าประมาณสัก สองสาม คนกำลังดีรอดอยู่ แล้วเป็นฟีเจอร์ที่ดีมาก คุณจะเลิกโดนแฟนด่าสักทีว่าแบบ เอ้ย คุณรอด แต่เขาไม่รอด หรือว่าเวลาไปถ่ายรูปกับเพื่อนๆอะไรเงี้ย ก่อนลงรูปเรามานั่งเช็คเลยหน้าแกโอเคไหม หน้าแกไม่โอเคได้ฉันเลือกให้ใหม่ มันเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม ต่อมาเป็นฟีเจอร์ AudioEraser อันเนี้ยก็คือจะใช้ในโหมดวิดีโอนะครับ แล้วก็ลองเอาไปแกล้งมาเลย ถ่ายแบบแกล้งๆน้องเขาเลยให้แบบว่าอยู่ในที่เสียงดังมากๆนะฮะ อยู่ในที่แบบจอแจเลยอะดูซิว่าเขาจะตัดเสียงได้ไหมนะครับ
ใน S ยี่สิบห้า Ultra เนี่ยที่รักมันมีฟีเจอร์ชื่อ AudioEraser ด้วย ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่ทางเชื่อมที่ไหนนะ
M Sphere
M Sphere
เสียงดังวุ่นวายเลยนะฮะ เรากดโลโก้ Galaxy เอ ไอ ครับ รอแป๊บหนึ่งนี่ ขึ้นแนะนำมา Analyze เสียงก่อน นี่นะฮะ เขาจะมีให้ปรับหมดเลย จะเลือกเพิ่มลดเสียงพูด เพิ่มลดเพลง เพิ่มลดเสียงลม เพิ่มลดเสียง noise รอบข้าง ปรับแต่งได้นะฮะ หรือว่าถ้าเกิดขี้เกียจคิดเยอะ กดออโต้ครับ มันก็จะปรับให้เลยว่าแบบเนี่ย ตัดเสียงลมร้อย ตัดเสียงน้อย เก้าสิบ อะไรอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างให้ดูว่าหลังจากที่ใช้ AudioEraser แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผม
วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับผมแต่เป็นวันอาทิตย์ที่
อ่า
แปลกๆตรงที่ว่า
พอเดินออกมาหน่อย
คนไม่ได้เยอะมากปกติคาดหวังว่า
เสียงเพลงเบาลง เสียงพูดก็จะชัดขึ้นนะครับผม
บอกว่าวันอาทิตย์ใน M District อย่างเงี้ยคนมันจะเยอะกว่านี้นะฮะเดี๋ยวลองดูคุณภาพวิดีโอไปด้วยดูคุณภาพเสียง
นี่อันนี้ร้อย
กันสั่นด้วยเนี่ยเดี๋ยวเดินเข้าห้างเลยดูว่าแสงเปลี่ยน
ก็จะมีเสียงเพลงเบาๆ มีเสียงเพลงเปิดหมวก เสียงเพลงจากลำโพงอะไรเงี้ยเข้ามาเบาๆ แต่ถ้าเกิดสมมติ
อ่าทีเนี้ย
ผมดันไปร้อยเลย
แสงเปลี่ยนแล้วนะครับแสงเปลี่ยนแล้วก็ดูคุณภาพดูกันสั่นเอาแล้วก็เดี๋ยวจะใช้
ก็จะดีขึ้นนะฮะ
AudioEraser ตัดเสียงให้ดูด้วยว่าเสียงเป็นยังไงนะฮะ Peace ใน S ยี่สิบห้า Ultra เนี่ยที่รักมันมีฟีเจอร์ชื่อ AudioEraser ด้วย ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่ทางเชื่อมที่ไหน
M Sphere
M Sphere เชื่อมกับ Emporium M Quartier ใช่ไหมซึ่งมันก็จะมีทั้งข้างล่างที่ฟุตบาทที่มีเล่นเพลงเปิดหมวก มีเสียงรถลา
มีเสียงคนเดิน
เสียงคนเดิน เสียงคนคุยกัน เสียงเพลง ที่ห้างเปิดอะไรเงี้ย ก็จะเสียงเต็มไปหมด ก็ลองดูว่า AudioEraser ใช้งานเป็นยังไงบ้าง วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับผมแต่เป็นวันอาทิตย์ที่แปลกๆตรงที่ว่าคนไม่ได้เยอะมาก ปกติคาดหวังว่าบอกว่าวันอาทิตย์ใน M District อย่างเงี้ย คนมันจะเยอะกว่านี้นะฮะ
ประมาณนี้นะครับ
ดูคุณภาพเสียง
ถามว่าดีเวอร์ขนาดนั้นไหม ผมว่ามันสู้เอามาทำใน post production ทำในคอมในโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ไม่ได้หรอกครับ แต่ถ้าเกิดคุณนึกดูว่าคุณไม่ได้พกคอมไปข้างนอก แล้วคุณต้องการที่จะทำคอนเทนต์ด่วน ซื้อของอัดเสียง แกะกล่องด่วนๆอะไรอย่างเงี้ย อยู่ที่กลางแจ้งที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยช่วยได้เยอะเลยนะครับผมตัว AudioEraser ถ้าเกิดใครอยากเห็นตัวอย่างแบบ professional เลยแบบออกมาดีเนียบมากจนเราไม่รู้สึกเนี่ย ไปดูช่องพี่หนุ่ยครับ แบไตนะฮะ บี ที แบไต พี่หนุ่ยไปถ่ายรีวิว S ยี่สิบห้า Ultra ที่ซานฟรานซิสโกหรือ แอล เอ นี่แหละผมจำไม่ได้ แล้วเขาใช้ S ยี่สิบห้า Ultra ถ่ายทั้งคลิปโดยที่ไม่ติดไมค์เลย ดีจริงนะครับ ต่อมาครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่รู้ใครรู้ว่ามีหรือเปล่า แต่ผมเพิ่งค้นพบ แล้วผมชอบ ผมรู้สึกว่าเอ้ย อยากเอามาคุยแม่งเจ๋งดีว่ะ ก็คือตัวนี้ครับ แอปที่ชื่อว่า CameraAssistant ซึ่งถ้า search ใน Play Store มันจะไม่เจอครับ ต้อง search ใน Galaxy Store หลายๆคนก็จะ เฮ้ย มันอยู่นอก Play Store มันโหลดได้ไหม ผมเชื่อว่า Galaxy Store ปลอดภัยระดับหนึ่งครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเป็นแอปเครือเดียวกันกับ Good Lock นะครับผมแอป Good Lock ที่หลายๆคนใช้ในการปรับแต่ง Samsung Galaxy อะไรอย่างเงี้ย หลายๆคนจะรู้จักกันดี โดยเฉพาะคนที่ใช้เป็นพวก Z Flip ซี โฟร์ อะไรเงี้ย จะชอบใช้แอป Good Lock ในการปรับแต่งตัว Z Flip เนี่ย หน้าจอด้านนอกเนี่ย ให้มันแบบว่าน่าเล่นมีลูกเล่นมากขึ้นอะไรเงี้ย ซึ่งตัวเนี้ยเป็นเครือเดียวกัน เป็นแอปแบบเจ้าของเดียวกันเลยแหละนะฮะ แล้วตัวเนี้ยแอปเนี่ยทำอะไรได้บ้าง เปิดมาจะงงๆครับ เปิดมาจะมีแต่คำสั่งนู่นนี่นั่นเต็มเลย มีจริงๆเนี่ย เปิดมาแล้วเนี่ยแอปอยู่นี่ใช่ป่ะ กดปรับ เนี่ย มีแต่คำสั่งดื้อๆเลย แข็งๆ แต่ผมจะคัดมาเฉพาะตัวที่น่าสนใจนะครับ อย่างแรกที่ผมชอบเลยก็คือตัว Picture Softening อยู่นี่ เห็นไหม Picture Softening อันที่สาม ซึ่งมันสามารถปรับระดับได้ สอง อันครับ ก็คือ Medium กับ High แล้วก็ปิดไปเลยครับ ตัวเนี้ยครับ หลายๆคนที่หันมาใช้ Samsung Galaxy ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับ เอส ยี่สิบห้า เอส ยี่สิบสี่ เอส ยี่สิบสาม อะไรเงี้ย จะชอบบ่นกันว่ารูปมันดูคมเกินไปอะพี่ มันดู over sharpness จัง มันแก้ได้ไหม ตัวเนี้ยแก้ได้ แล้วแก้ได้ดี แก้ได้เนียนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูความแตกต่าง อ่า อันนี้เป็นแบบไม่เปิด softening นะครับผม หน้านี่คือรายละเอียดทุกอย่างมาเต็มเลยนะฮะ แล้วถ้าเกิดเปิด Picture Softening นี่นะฮะ เปิดแบบ High เลย ป้าบ แล้วกลับไปที่กล้อง ดูกันอีกทีว่าถ่ายแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูคู่กันนะครับว่ามันต่างกันไหมความรู้สึกผมเนี่ยคือต่าง คือมันไม่ได้ทำให้หน้าเนียน อันนี้ไม่ใช่ฟีเจอร์หน้าเนียนนะครับ อย่าเข้าใจผิด เพียงแต่ว่ามันปรับให้ความเข้มของเส้นสายริ้วรอยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขอบกล่องขอบสิวขอบผมขอบหน้าอะไรเงี้ย มันเป็นธรรมชาติขึ้น มันไม่ถูกอัดความคมจนเกินจริงไปหน่อยนะฮะ ตรงเนี้ยถือว่าดีนะครับ CameraAssistant อันแรกนะครับ Picture Softening อันที่สอง Quick Shutter Video ครับ มันจะเขียนว่า นี่ Video Recording in Photo Mode ซึ่งอันเนี้ย ด้วยความที่ผมใช้งานแบรนด์คู่แข่งด้วยเนาะ แล้วมันเป็นโหมดที่แบบเชื่อดิ คนใช้ iPhone ทุกคนชอบ ก็คือ Quick Take หยิบปุ๊บกดปุ๊บ แล้วก็ถ่ายวิดีโอเลยในโหมดภาพนิ่ง ซึ่ง Samsung Galaxy ปกติจะไม่มีนะครับ ถ้าอันนี้เนี่ย นิ่ง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเปิดอันนี้ อืม กดเปิดแล้วก็กลับไปที่กล้อง กดค้าง นี่มันก็จะเป็น Record Video นะครับ ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ สอง เค นะฮะ เท่ากับแบรนด์คู่แข่งเลยนะครับ เอาแค่รุ่นก่อนนะเนี่ย เป็น สอง เค นะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ ซึ่งก็ทำให้เวลาเราใช้งานค่ายอื่นอยู่นะครับผมแล้วอยากที่จะใช้ Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra เนี่ย เราย้ายมาแล้วฟีเจอร์ตัวนี้ยังอยู่ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับผมเราจะได้ชินกับการใช้งานได้มากขึ้น ฟีเจอร์ต่อมาที่ชอบครับก็คือ Audio Monitoring อันเนี้ยคือสายวิดีโอโปรดักชันทำคอนเทนต์แบบผมเนี่ยชื่นอกชื่นใจที่มันมีนะฮะ อยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหม Audio Monitoring ก็คือว่าเราสามารถที่จะใช้หูฟังบลูทูธในการมอนิเตอร์เสียงไมค์ที่เข้าในมือถือได้ อันเนี้ยโคตรดี คืออ่ะปกติบางรุ่นมันก็มีแบบต่ออุปกรณ์เสริมแล้วก็เสียบสายเป็นหูฟังสายแล้วก็เข้าใช่ไหม แต่เนี่ยใช้หูฟังบลูทูธมอนิเตอร์ได้อะคือแบบโคตรดี อันนี้คือโคตรสะดวกมากสำหรับคนที่แบบถ่ายวิดีโอใช้มือถือทำคอนเทนต์อะไรเงี้ย เยี่ยมนะฮะ แล้วมันไม่ได้จบแค่นั้น Save Video to External Storage ถ่ายลง เอส เอส ดี ได้ไม่ต้องเปลืองเมมเครื่องก็คือง่ายมากเลยก็คือถ้าเกิดสมมุติคุณมี เอส เอส ดี นะครับ เสียบเข้าไปแล้วกดถ่าย สี่ เค ก็ สี่ เค เหอะ มันก็จะบันทึกเข้า เอส เอส ดี ให้เราโดยตรงเลยนะครับผม อันนี้ก็ไม่ต้องเถียงกันแล้วว่าแบบว่าเอ้ย อันนู้นค่ายนั้นทำได้ อันนี้ค่ายนั้นทำได้อะไรอย่างเงี้ย Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra จบครับ ทำได้เหมือนกันนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เพิ่งจะมาในรุ่นนี้นะครับ Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra ก็คือการถ่ายวิดีโอแบบ Log ได้แบบ Log แบบ High Bitrate ด้วย น่าจะ สิบ บิตนะฮะ ตรงเนี้ย ปกติที่เราจะใช้งานไฟล์ Log เราก็ต้องไปโหลดแอป Filmic Pro เพื่อถ่าย Log นะครับ ก็ต้องเสียตังค์เป็น by week ด้วย แล้วก็ไปโหลด แอป มาใส่อะไรนู่นนี่นั่นนะครับ แต่รุ่นนี้ built in มาให้เลย นี่เดี๋ยวผมเปิดวิดีโอให้ดู นี่ฮะ มันจะขึ้นโชว์ด้านบน นี่ตรงนี้โชว์อยู่เป็นจืดๆ เห็นไหม นี่คือไฟล์ Log นะครับ ถ่าย Log อยู่ ถ่าย Log ได้ แล้วเห็นความละเอียดป่ะ แปด เค สามสิบ แปด เค ก็ถ่าย Log ได้ครับ ถ้าเกิดเครื่องคุณรับไหวนะฮะ แล้วเรื่องของความละเอียดตรงนี้ ถ้าเกิดเราเข้าไปดูเพิ่มเติม จะขึ้นเลยนะครับว่ามีให้กด High Bitrate Video นะครับผม ซึ่งตัว High Bitrate เนี่ย จะใช้ได้ที่สูงสุดที่ความละเอียด สี่ เค หกสิบ เฟรมนะฮะสำหรับวิดีโอ High Bitrate แต่ถ้าไป แปด เค สามสิบ เฟรมเนี่ย จะใช้งานไม่ได้ครับ โอ้โห ถ้าถ่าย แปด เค สามสิบ เฟรม High Bitrate ไฟล์ Log อีก โอ้โห เครื่องระเบิดนะฮะ เชื่อปะเดี๋ยวรุ่นหน้าดันทำได้นะครับผม แต่เอาจริงมันมันโอเวอร์ความต้องการเกินไปหน่อยนะครับ อันนี้ก็หลายๆคนก็ไม่ได้ใช้งานกัน ผมว่าแค่ประมาณนี้ก็ได้ใช้งานแบบโคตรเจ๋งแล้วนะฮะ แล้วไฟล์ Log สมมุติถ่ายมา มันก็จะหน้าตาอย่างนี้นะครับ เป็นจืดๆ คือดูอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยถ่ายมาสีเป็นไงวะ ปัดขึ้นครับ ปุ๊บ มันจะขึ้นเลยว่า correct color ปั๊บ นี่ มันก็จะให้ดูว่า เอ้ย สีจริงเป็นอย่างนี้นะ อ่า ให้ดูแบบมอนิเตอร์ได้เลยนะครับประมาณนี้ครับสำหรับ Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra ผมมองว่าเมื่อก่อนอ่ะผมไม่ค่อยไว้ใจกล้องของ Android สักเท่าไหร่ในการที่จะเอามาใช้ถ่ายงานแบบนี้นะครับ แต่ทุกวันเนี้ยพอได้มาลองเล่น Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยไว้ใจได้ ซื้อได้ใช้ทำงานได้จริงนะฮะ ลองไปหาจัดหาซื้อกันมาใช้ได้ ตัวจบสำหรับทุกสายการใช้งานครับ จะ Vlogger TikToker YouTuber Production ถ่ายงานอะไรอย่างเงี้ย จัดได้ครับผม Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะฮะ สวัสดีครับ